การปลูกไม้ป่าสลับยางพารา ยางพารา ยางนา ต้นแดง ยางพารา ต้นพยุง ยางพารา ต้นพยุง สลับไปเรื่อย ระหว่างต้นยางพารา ระหว่างต้นก็ ระยะ สี่เมตร ระหว่างแถว ระยะ ห้าเมตร พูดง่ายๆก็คือ สี่คูณห้า ปลูกไม้ป่าอยู่ตรงกลาง พอตัดยางพาราออกในอนาคต ไม้ป่าก็จะเหลืออยู่ สี่คูณห้า เกิดจากความคิดที่ ปลูก ยางในช่วงราคาตกต่ำ พอยางตายแล้ว ก็เอาไม้ป่ามาปลูกซ่อม พอซ่อมแล้วไม้ป่าเหลือ ก็เอามาคั่นกลางนะครับ นั่นคือต้น บ้านผมเรียกต้นเปื่อย ต้นเปื่อย เป็น พยุงนะครับ นี่ก็ยางนานะครับ โน่นก็ ยางนา คู่แล้วก็ ยางพาราอยู่ตรงกลาง สลับไปอย่างนี้ทั้งสวนนะครับ ต้นชาติ ยางพารา